เห่าดง บทประพันธ์ของพนมเทียน นำเสนอโดยสองยาม บทที่ 17 จากแสงสว่างบนเพดานรถทุกคนเห็นร่างดำทะมึนเป็นมันละเลื่อมร่างหนึ่งยืนเด่นอยู่เบื้องหลังร่างนั้นจะปรากฏกายขึ้นได้อย่างไรเป็นปัญหาของทุกคนงูเห่าสีทองกลางสวงอกแผ่พังพานมองเห็นเป็นเงาถนัดถนี เขาจะเป็นใครไม่ได้เป็นอันขาดนอกจากจอมเพชฌฆาตผู้คืนชีพ ปืนรีวอลเวอร์ทั้งสองกระบอกจับอยู่ที่แม็กเลนเชงนิ่งสิ่งที่มีอิทธิพลอยู่เหนือจิตใจของทุกคนในขณะนี้ไม่ใช่ปืนในมือของร่างลึกลับแต่ทว่าเป็นเพราะอสรพิษพญางูที่ปักเป็นสัญลักษณ์อยู่กลางแผ่นอกของร่างดำมืดนั้น ทุกอย่างเงียบสงัดราวกับไม่มีใครทุกคนไม่กล้าแม้แต่จะขยับตัวรถด่วนยังคงใช้ฝีจักรข้อตะบึงรุดไปเบื้องหน้าราวกับบ้าคลั่งอาวุธร้ายยังอยู่ในมือของเจ้าหน้าที่ครบครันดีแม้ว่าคนหนึ่งจะได้ล้มคว่ำไปจมกองเลือดแล้วก็ตามแต่ในขณะนั้นดูเหมือนทุกคนจะตกอยู่ในมนต์สะกดของพญางูไม่มีใครไหวกายเลยแม้แต่น้อยสายตาของทุกคนจ้องจับด้วยอาการตะลึง อ๋อเห่าดงถูกละ จอมโจรประหลาดก้มศีรษะที่คลุมไว้ด้วยถุงลงนิดๆขยับปืนจากอาการจ้องจริงจังให้ปากกระบอกเบนขึ้นสู่เพดาน ขอบคุณทุกท่านที่ยังจำได้ดีทั้งตำรวจเล็บเหล็กและก็แสงเทียน ทุกคนยังเงียบงันตำรวจลับทุกคนมีไพ่ตายอยู่ในมือทั้งสิ้นเพียงแต่คนใดคนหนึ่งจะกระดกปากกระบอกอาวุธร้ายแรงขึ้นและยิงกระหน่ำเอาในระยะใกล้ๆซึ่งหน้าเช่นนี้ไม่ต้องสงสัยว่าจอมเพชฌฆาตผู้ใจเย็นและมีทีท่าคล้ายจะชะล่า จะไม่ล้มคว่ำลงดาวดิ้นแต่คุณพระช่วยไม่มีใครขยับตัวเลย แม็กแลนเชงแกเป็นจำเลยของกัน เสียงนั้นดังมาอีกจะมีกังวานอย่างไรบ้างทุกคนไม่มีเวลาพอที่จะจัดเป็นข้อกังขาได้เพราะอำนาจมืดที่บังคับอยู่เหนือจิตใจขนาดนี้ ไอ้ผีแกลงนรกไปแล้วตำรวจทราบไว้ด้วยไอ้เห่าดงผู้นี้ก็คือเพลิงพัชรวิบูลย์แม็กเลนเชงร้องขึ้นอย่างลืมตัวยังไม่ทันจะขาดเสียงปืนในมือของจอมเพชฌฆาตก็แผดสนั่นแม็กเลนเชงชะงักยืนตะลึงอยู่กับที่หน้าผากของเศรษฐีหนุ่มถูกกระสุนวิ่งถากเป็นร่องลึกโลหิตซึมออกมาทันทีหน้าขาวซีดและดวงตาเบิกโพลง เฉยไว้เชงแกอ้าปากอีกครั้งเดียวปากแกจะใช้การไม่ได้ไปตลอดชาติ ทุกคนเย็นเฉียบไปทั่วกายอีกครั้งแม็กแลนเชงถูกยิงต่อหน้าอย่างเลือดเย็นที่สุดแต่กระสุนไม่ได้หมายสังหารเขาเพียงแต่สะกิดบนผิวหน้าผากทำให้เกิดบาดแผลขึ้นเท่านั้น แม็กแลนเชงสั่นเหมือนลูกนกสง่าราศีและท่ายโสเมื่อสักครู่นี้งอลงไปเหมือนหญ้าที่ถูกน้ำร้อนลวก ข้าพเจ้าไม่ต้องการจะยุ่งเกี่ยวกับงานของใคร เห่าดงบอกกับเจ้าหน้าที่ตำรวจทุกคนแต่มีเรื่องที่จะต้องคิดบัญชีกับแม็กเลนเชงเล็กน้อยแกต้องการอะไรเศรษฐีหนุ่มกระหืดกระหอบทันใดก็ร้องเสียงหลงจอมเพชฌฆาตกระดกนิ้วรีวอลเวอร์คำรามอีกครั้งริมฝีปากของแม็กเลนเชงฉีกเป็นบาดแผลขึ้นทันทีเลือดกระจายเฉยไว้ เสียงที่บอกถึงอารมณ์เยือกเย็นและแกร่งปานเพชรกลั้วมากับหัวเราะแม็กแลนเชงกุมริมฝีปากแน่นในตาเหลือกลานเลือดจากบาดแผลทะลักออกมาทางร่องนิ้วมืออย่างสยดสยองภาพทารุณกรรมประหลาดทำให้หัวใจของผู้ประสบพบเห็นทุกคนแทบจะหยุดเต้นลักษณะท่าทางเศรษฐีหนุ่มผู้ยิ่งใหญ่ในขณะนี้ไม่ผิดอะไรกับเหยื่อเคราะห์ร้ายที่เผชิญกับพญามัจจุราช เฮ้ยสหายเล็บเหล็กและก็แสงเทียน ครั้งนี้จอมเพชฌฆาตกล่าวกับวายร้ายแห่งนครทั้งสองคณะ กันเสียใจก็แกด้วยที่งานของแกถูกตำรวจขจัดขัดฝางซะก่อนแต่กันอดเวทนาแกไม่ได้เลยที่กลับมาเป็นควายให้แม็กแลนเชงมันหลอกใช้แกนึกว่าพวกแกฉลาดแต่เชงน่ะฉลาดยิ่งกว่าพวกแกมากนักไม่รักแร่ จอมโจรเรียกชื่อรักเร่แจ่มใสเหมือนจะรู้จักมาดีแล้วหญิงสาวสะดุ้งเธอช่วยเปิดกระเป๋าบรรจุทองคำของเชงให้เล็บเหล็กและก็แสงเทียนตลอดจนเจ้าหน้าที่ดูหน่อยสิ เสียงนั้นขอร้องไหว้วานแต่ทุกคนทราบดีว่ามันหมายถึงความตายหากขัดขืนรักเร่รีบปฏิบัติตามคำสั่งของจอมโจรอย่างที่จิตใจไม่อยู่กับเนื้อกับตัวเปิดกระเป๋าของแม็กเลนเชงที่วายร้ายทั้งสองคณะหมายมั่นอยู่นั้นออกทันทีไงทองคำเหลืองอลามไปหมดสินะ ทั้งหมดพบกับความอัศจรรย์ใจอีกครั้งสิ่งที่รักเล่หยิบขึ้นมานั้นเป็นเศษกระดาษและฟางอัดของทั้งสิ้นไม่มีสิ่งของใดๆอีกเลย บัดซบ เสียงสบถของเห่าดงดังมาปนหัวเราะต่ำ มีรู้วะทองคำอัดใส่กระเป๋าเดินทางถือกระเลิกกระลาขึ้นรถไฟมาแบบเนี้ยกระเป๋าลูกเนี้ยเชงมันเพิ่งเอาออกมาจากห้างก่อนหน้าเดินทางไม่กี่ชั่วโมงดูไม่เคยเปิดออกเลยทองคำน่ะมีจริงในรถขบวนนี้แต่ถูกหมกมาในรถตู้บรรทุกแร่คันที่สองใครแน่จริงก็ไปปล้นเอาเองสิเว้ย เจ้าหน้าที่อีกผู้หนึ่งในมุมที่ปลอดจากทางปืนของจอมโจรมากกว่าเพื่อนกระดกปากกระบอกปืนขึ้นแต่แล้วเขาก็ลืมตาโพลงเหนียวพนักเก้าอี้ไว้ด้วยอาการเกร็ง อาวุธร้ายในมือของเห่าดงระเบิดขึ้นสกัดปฏิกิริยาของเขาแม่นยำและสั่งได้ทุกนัดกระสุนฝังอยู่ที่หัวไหล่ทำให้ต้องทิ้งปืนลงทันทีและเพียงอึดใจเดียวเจ้าของปืนก็ทรุดลงหมอบอยู่กับพื้นบิดกายระเร่าปล่อยให้ทุกคนมองดูเขาด้วยดวงตาเหลือกกว้างเลือดในกายแทบจะหยุดเดินมันเป็นภาพของความอำมหิตและเลือดเย็นยิ่งนักอาชญากรตัวฉกาจยืนอยู่กับที่ด้วยอาการเป็นปกติ เราจะคุยกันด้วยความสงบสักครู่ไม่ได้เชียวเหรอผู้ที่จะยิงข้าพเจ้าต้องยิงเบื้องหลังไม่ใช่ยิงซึ่งซึ่งหน้าแบบนี้ เห่าดงร้องบอกเจ้าหน้าที่ซึ่งเผอิญอยู่เบื้องหน้าไม่มีใครไหวกายอีกเลย ตำรวจที่รักข้าพเจ้าฝากบัญชีของแม็กเลนเชงที่มีอยู่กับข้าพเจ้าให้ท่านช่วยคิดดีกว่าข้าพเจ้าเป็นโจรของประชาชนบางลาวแต่ไอเศรษฐีหน้าซื่อใจคดคนนี้เป็นโจรของประชาชนมันคือแม็กลีชองประมุขโจรจีนที่กำลังอาละวาดอยู่ทางจังหวัดภาคใต้ในปัจจุบัน มึงรู้จักกู แม็กแลนเชงตะโกนอย่างลืมตัวและพร้อมกับประกายไฟจากปากกระบอกปืนของจอมโจรก็แลบวบส่วนปากของเขาถูกกระสุนปืนเฉี่ยวอย่างจังเป็นผลให้ฟันหน้าสองสามซี่หลุดกระเด็นแม็กแลนเชงร้องครวญครางด้วยพิษบาดแผลจนสุดทนสวนเซไปติดหน้าต่างเฉยไว้มีอะไรบ้างวะที่เห่าดงจะไม่รู้ตำรวจโปรดทราบไอ้นี่คืออาชญากรของประเทศซึ่งกำลังคิดที่จะแยกแผ่นดินไทยออกจากกันโดยการเกื้อกูลของต่างประเทศให้ก่อตั้งเป็นกองโจรขึ้นทำการปล้นสะดมและก็ก่อวินาศกรรมอย่างเช่นที่ปรากฏอยู่ทุกวันเนี่ยมันกำลังจะเดินทางไปพบกับหน่วยโจรอิสระเพื่อนำกำลังทรัพย์ซึ่งได้รับมาจากการช่วยเหลือดังกล่าวให้แก่กองโจรนั่นโดยเปลี่ยนเป็นทองคำตีราคาไม่ต่ำกว่า6 ล้านบาทการดักปล้นของแสงเทียนและเล็บเหล็กมันรู้ล่วงหน้าอย่างละเอียดยิ่งกว่านั้นยังทราบด้วยว่าตำรวจคอยความคุ้มกันอยู่แล้วจึงกล้าที่จะลอยนวลมาแบบนี้ โดยซึ่งหน้าแม็กแลนเชงรวบรวมกำลังกระชากปืนกลจากเจ้าหน้าที่ผู้หนึ่งขึ้นมาอย่างรวดเร็วสายปากกระบอกตรงไปยังจอมเพชฌฆาตแต่เหตุอันมหัศจรรย์ยิ่งขึ้นก็พลันปรากฏก่อนที่แม็กแลนเชงจะสอดนิ้วเข้าไปที่ไกปืนมีดสั้นเล่มหนึ่งก็ปลิวมาจากที่ใดไม่ปรากฏวิ่งเข้าปักทรวงอกของเขาโดยแรงจนมิดเข้าไปเกือบหมดเล่ม เศรษฐีใหญ่ซึ่งมีเขี้ยวเล็บของเสือร้ายหลบซ่อนอยู่อย่างเร้นลับกัดฟันกรอดกระสุนปืนกลมือระเบิดขึ้นสู่เพดานชุดหนึ่งก็ม้วนตัวล้มหวบลงกับพื้นมือยังกำปืนแน่นแม้เห่าดงเองในขณะนั้นก็ตะลึงพรึงเพริดในเหตุการณ์อันไม่คาดฝันนั้น สติของจอมโจรถูกปลุกขึ้นมาเมื่อได้ยินเสียงประตูเบื้องหลังเปิดแง้มออกพร้อมทั้งปากกระบอกปืนที่ส่ายเข้ามาซึ่งมองเห็นจากเงาสะท้อนของกระจกประตูเบื้องหน้าและก่อนที่ปืนกระบอกนั้นจะพ่นกระสุนออกมาเพียงนิดเดียวจอมโจรก็พลิกตัวกลับพร้อมกับปล่อยกระสุนออกไปโดยเร็วตนเองทิ้งตัวลงนอนกลิ้งกับพื้นขณะเดียวกันกับที่ทุกคนไหวตัวได้และในพริบตานั้นเสียงคำรามของปืนกลดังสนั่นหวั่นไหวอาวุธร้ายของเจ้าหน้าที่ใช้ได้การแล้วทุกคนฟื้นจากสภาพถูกสะกดและสำนึกอยู่อย่างเดียวก็คือหน้าที่ ทั้งหมดระสำระสายกระจายออกจากกันโดยเร็วในเวลาเดียวกันกับพวกโจรเล็บเหล็กและแสงเทียนซึ่งถูกควบคุมอยู่ก็ได้โอกาสสู้ลงหยิบอาวุธคู่มือของตนขึ้นมาได้ฉากการยิงกระหน่ำกันซึ่งหน้าจึงเริ่มขึ้นอย่างดุดันยิ่งนักไม่มีใครปราณีใคร โจรมีหน้าที่รักษาชีวิตและหลบออกไปสู่โลกแห่งความอิสระส่วนตำรวจมีหน้าที่ปราบปรามและจับกุมและในยามที่ต่างถืออาวุธอยู่ในมือเช่นนี้วิกฤตการณ์ร้ายแรงจึงอุบัติไม่ต้องสงสัยว่ามันจะทารุณและสยดสยองสักเพียงใด ไฟฟ้ากลางเพดานห้องถูกยิงดับลงทีละดวงในที่สุดก็หมดความมืดปกคลุมไปทั่วแต่แสงสว่างอันเกิดจากการจุดระเบิดสว่างวูบวาบสัมภาระสิ่งของแตกกระจายวินาศเป็นจน ในความมืดมนเช่นนั้นไม่ทราบได้ว่าใครเป็นใครเหล่าร้ายทั้งสองคณะที่ถูกตำรวจควบคุมอยู่ตลอดทั้งขบวนรถได้โอกาสขึ้นแล้วทุกคนไหวตัวและต่อสู้เต็มที่เพื่อหาความเป็นอิสรภาพ แผนการจับกุมโดยละม่อมของกองปราบพิเศษต้องล้มเหลวลงแล้วแต่ก็ไม่เสียเปรียบเหล่าร้ายนักเพราะต่างเตรียมตัวกันมาและมีการป้องกันที่ดีเพียงพอ ตำรวจลับแห่งกองปราบพิเศษทุกคนยิงอย่างดุดันและเผาขนที่สุดสะสมกับความอำมหิตร้ายกาจของวายร้ายเมื่อจับโดยละม่อมไม่ได้ก็ต้องจับตายแต่วายร้ายทุกคนก็ไม่เคยปราณีต่อตำรวจใครดีก็อยู่ใครพลาดก็ถูกกระสุนนอนจมกองเลือด ท่ามกลางความมืดมิดของรัตติกาลที่มีด่วนมรณะวิ่งเตลิดไปตามรางเหล็กอย่างบ้าคลั่งโดยไม่ยอมหยุดยั้งแม้ว่าสายสัญญาณบอกเหตุอันตรายจะได้ถูกกระชากสักเพียงใดก็ตามเสียงปืนดังถี่ระยิบไปตลอดทั้งขบวนรถอันยาวเหยียดเสียงเอะอะโวยวายของผู้โดยสารผู้ไม่รู้เห็นเหตุการณ์และสรรพสำเนียงบอกความคับขันต่างๆสับสนอลหม่านมันเป็นการต่อสู้อย่างเลือดเดือดที่สุดบนรถด่วนสายใต้ระหว่างผู้รักษากฎหมายและพวกทุจริตมิจฉาชีพหลายคณะหลายเหล่าจนแทบจะจดจำกันไม่ได้ว่าใครเป็นใครเมื่อเผชิญหน้าต่างก็ยิงกันอย่างไม่ปราณีปราศัยยับเยินเสียหายไปตลอดทั้งขบวนไฟทุกดวงถูกยิงดับหมดสิ้นคงมีแต่ไฟฉายเท่านั้นที่สาดส่องอยู่ไปมาและเมื่อมันจับอยู่ที่ร่างใดร่างนั้นก็ผงะคว่ำไปด้วยฤทธิ์ปืน ขบวนรถยาวเหยียดไต่ขึ้นสู่หนทางอันสูงชันขึ้นทุกขณะสองข้างทางเป็นป่าทึบมืดมิดจนน่าสยองไต่ขึ้นไปและไต่ขึ้นไปตามลำดับเสมือนจะไม่ยอมรับรู้กับสภาพการหันแหลกของขบวนซึ่งพ่วงอยู่ซึ่งระงมไปด้วยเสียงปืนกระสุนปลิวว่อนสวนกันไปมากระทบเข้าที่ใดที่นั่นก็ฉีกวินาศยับ บนหลังคารถชั้นสองซึ่งติดต่อกับตัวรถดีเซลวุฒิกฤษณวิภาควิ่งฝ่ากระสุนปืนมาอย่างรวดเร็วเต็มไปด้วยความตระหนกและกังวลจนสุดขีดแผนการวางกับของเขาพลาดลงแล้ว เพราะแทนที่จะจับเหล่าร้ายได้โดยละม่อมกลับปรากฏว่าเกิดยิงกันสนั่นไปหมดทั้งขบวนรถ เขาเพ่นข้ามหลังคาคันแรกมายังคันที่สองโดยมุ่งหวังจะไปรถนอนชั้นหนึ่งให้เร็วที่สุดแต่แล้วก็ต้องทิ้งตัวลงนอนกับพื้นกระสุนปืนหลายนัดปลิวเฉียดร่างของนักสืบลับอย่างน่ากลัวเขาพยายามกระเสือกกายคลานลุดหน้าต่อไปเสียงหวีดของกระสุนแหวกอากาศผ่านไปมาอยู่บนศีรษะ ครู่เดียวก็บรรลุถึงหลังคารถคันแรกของรถชั้นหนึ่งเขาผุดลุกขึ้นและกระโจนข้ามไปทันทีวิ่งอย่างเร็วที่สุดไปบนพื้นราบของหลังคาแต่แล้วก็เผชิญหน้ากับวายร้ายผู้หนึ่งเข้าอย่างจังก่อนที่มันจะสังหารเขาด้วยปืนนักสืบลับแห่งกองปราบพิเศษก็ประชิดตัวจับข้อมือไว้อย่างแม่นยำและเพียงพริบตาวายร้ายผู้นั้นก็ถูกฟาดอย่างงดงามลอยละลิ้วหลุดพ้นออกไปนอกตัวรถง่ายดายเหมือนสอนวิชายูโดให้แก่ตำรวจรุ่นใหม่ซึ่งดูเหมือนจะเป็นหน้าที่ของเขาอยู่แล้วแต่พอเงยหน้าขึ้นก็พบกับร่างใหญ่ทะมึนเงื้อด้ามปืนกลเต็มล้าหมายกระหน่ำศีรษะของเขาอยู่เบื้องหน้า วุฒเหวี่ยงกายหลบได้เพียงหวุดหวิดพร้อมกับเท้าขวาของเขาเหวี่ยงโครมเข้าบริเวณชายโครงของปรปักษ์ทำให้มันเสียหลักเซผงะหลังพลัดตกลงไปบนชานระหว่างตัวรถที่ต่อกันศัตรูดำมืดของเขาซึ่งไม่ทราบว่าใครเป็นใครไม่หมดเพียงเท่านั้นเพราะเขาถูกกำปั้นลึกลับอันหนึ่งยัดเข้าให้บริเวณใบหน้าเซถลาไปเบื้องหน้าเกือบจะพลัดหลุดออกไปจากหลังคาพอดีพบเข้ากับวายร้ายอีกผู้หนึ่งยืนคอยทีอยู่แล้วก่อนที่มันจะส่งหมัดมาแจกจ่ายตามใบหน้าหรือลำตัวของเขาวุฒก็โถมเข้าจับข้อมือใช้กำลังแรงที่เสหมุนตัวเหวี่ยงปรปักโดยแรงเหยื่อผู้เคราะห์ร้ายกระเด็นพ้นจากหลังคารถออกไปแทนเขา การต่อสู้กันด้วยหมัดรุ่นๆบนหลังคารถเต็มไปด้วยความชุลมุนวุ่นวายไม่ทราบว่าใครเป็นใครเขาถูกกำลังเท้าของใครคนหนึ่งเหวี่ยงเข้าให้เต็มรักปลิวไปนอนอยู่กลางหลังคาและยังไม่ทันจะตั้งตัวร่างตะคุ่มสองร่างก็กระโจนเข้าใส่เขาฟัดกันกลิ้งไปตามส่วนโน้นของหลังคาแน่นอนที่สุดสำหรับการต่อสู้ติดพันกันใกล้ชิดเช่นนั้นเขาไม่มีวันเสียเปรียบใครเลย ดังนั้นเพียงอึดใจเดียวคนหนึ่งที่รุมขยุ่มคอเขาอยู่ก็ถูกยันด้วยเท้าลอยหลุดออกไปอีกทางหนึ่งส่วนคนที่คร่อมอยู่บนอกถูกเขาเหวี่ยงกลิ้งไปด้วยกันทางริมหลังคารถซึ่งติดต่อกับหลังคาของอีกคันหนึ่งหลุดลงไปพร้อมกันทั้งนักสืบลับและวายร้ายอย่างน่าหวาดเสียว ทั้งสองลอยละลิ้วลงมายังชานรถเกือบจะตกลงไประหว่างช่องต่อของโบกี้วายร้ายตั้งตัวได้ก่อนใช้เท้ายันมาที่เขาเต็มแรงเขาจับได้บิดอย่างว่องไวปรปักพลิกผงะหลุดพ้นประตูบันไดรถตกลงไปเบื้องล่างแต่แล้วเขาก็พุ่งกายกระเสือกไปตามพื้นราบเสียงปืนกลมือชุดหนึ่งคำรามมาอย่างดุดันถากร่างเขาไปเพียงองคุลีเสียงปืนยังไม่ทันจะสิ้นประตูโบกี้ก็หลุดออกมาทั้งกระบี่ร่างของใครสองคนกระเด็นตามออกมาด้วยกำลังแรงหมอบอยู่ข้างๆเขา จำได้ถนัดว่าคนหนึ่งก็คือกาดรถและอีกคนหนึ่งก็คือแขกอินเดียนั่นเองเฮ้ยวุฒ ตำรวจลับทั้งสองตะโกนขึ้นพร้อมกันวุฒหันมาโดยเร็วกระชากคอเพื่อนร่วมงานทั้งสองเข้ามาขณะที่คำรามอย่างเกรี้ยวกราด ไอ้ผีทำไมถึงเกิดยิงกันหันแหลกแบบนี้ล่ะมันน่าจะเรียบร้อยทุกอย่างแล้วนี่นาเรียบร้อยอะไรเล่าถ้าไม่มีไอ้เห่าดงผุดขึ้นมากลางคันคงจะไม่มีการยิงกันแบบนี้แน่ เสียงการรถตะโกนบอกเขาวุฒหันมาทางแขกปลอม กันบอกให้แกคุมรถนอนเอกห้อง4567ไว้ไงเล่าเช้า ก็คุมนะสิไม่เห็นจะมีอะไรผิดปกติเจ้าของห้องก็คือแม่สาวหน้าซื่อพลาวพัชรวิบูลย์นั่นเองโถ่เอ้ยเสียงกัดฟันกรอดอย่างหัวเสียเพราะแกทีเดียวเป็นไงบ้าง แม็กเลนเชงถูกมือลึกลับปาดิมีตายคาที่โบกี้คันที่456และชั้นสองปอนไม่มีชิ้นดีตายยับ ขาดคำทั้งสามก็ฟุบลงแนบกับพื้นกระสุนชนิดหนึ่งปลิวว่อนเข้ามากระทบผนังรถกราววุดวิดจะจบชีวิตของผู้รักษากฎหมายทั้งสามวุฒละล่ำละลักบอกเพื่อนทั้งสองเร็วปรือ เกสองคนไปคอยดักอยู่ตรงโบกี้นอนโทคันสุดท้ายที่จะถึงโบกี้นอนเอกกันจะไปท้ายรถเดี๋ยวนี้แหละรถกำลังอยู่ในระหว่างอันตรายที่สุด โดยไม่ปล่อยเวลาให้ผ่านไปเลยแม้แต่อึดใจเดียววุฒกระโดดขึ้นเหยียบประตูบันไดรถเพ่นขึ้นเกาะชายคาไขว้ตัวขึ้นไปโดยเร็ววิ่งย้อนกลับไปทางท้ายขบวนขณะนี้หลังคารถรู้สึกว่าจะตั้งชันขึ้นทุกขณะเสียงปืนยิงโต้ตอบไม่มีทีท่าว่าจะสงบหรือเบาลงไปได้ เมื่อมาถึงโบกี้นอนโทเขาเห็นร่างของใครคนหนึ่งลอยละลิ้วหลุดพ้นหลังคารถออกไปหลังจากทะยานเข้าใส่ร่างดำมืดร่างหนึ่งซึ่งนอนกลิ้งอยู่กับพื้นหลังคารถ จอมโจรเห่าดงผู้คืนชีพนั่นเอง มันเป็นการบังเอิญที่สุดเดี๋ยวนี้เขาได้เผชิญกับอาชญากรตัวฉกาจแล้วแม้ว่าจะมืดมิดสักเพียงใดเขาก็ยังสังเกตเห็นร่างในชุดดำเป็นมันเลื่อมนั้นได้ วุฒปรีเข้าใส่อย่างหมายมั่นขณะนั้นก็ปรากฏเสียงแชะและมองเห็นจอมโจรสะบัดมือเต็มแรงด้วยความเดือดดาลใช้มือซ้ายตบปากกระบอกปืนขณะที่เบนจับอยู่ที่เขามีเสียงแชะซ้ำขึ้นอีกสองครั้งพระเจ้าอย่าคุ้มครองมือกฎหมายอยู่บ้างปืนในมือของเห่าดงณบัดนี้หมดกระสุน ในพริบตาเขาก็พุ่งเข้าประชิดอสรพิษร้ายพลิกตัวหลบได้อย่างว่องไวปัดขาเขาด้วยแรงเสียหลักถลาคว่ำลงแล้วเพ่นลุกขึ้นจะหนีแต่เขาไวกว่าติดตามรวบเอวจอมโจรไว้อย่างกระทันหันทั้งสองล้มกลิ้งไปตามส่วนโค้งของหลังคานักสืบลับสอดแขนข้างหนึ่งรัดแขนทั้งสองของจอมโจรไว้พยายามจับกดลงเบื้องล่างเขาได้เปรียบกว่าจอมโจรมากเพราะสูงใหญ่และข้อลำแข็งแกร่งกว่าแต่เพียงครู่เดียวที่วุฒหลวมตัวเท้าทั้งสองของเห่าดงก็ตวัดรอบคอเขาทางเบื้องหลังอย่างถนัดถนีในพริบตาร่างของเขาก็ลอยละลิ้วออกไปโดยไม่ทันรู้สึกกายปล่อยจอมโจรเป็นอิสระอีกครั้งและก่อนที่เขาจะจัดการอย่างไรต่อไปก็รู้สึกว่าส้นรองเท้าอันมีพิษสงปลิวมากระแทกใบหน้าเขาเต็มรักวุฒกำลังจะผุดลุกขึ้นยืนผงะหลังม้วนไปตามกำลังแรงนั้นทันทีกลิ้งพลัดหลุดจากหลังคารถลงไปในบัดดล สติของเขายังดีอยู่ครบถ้วนดังนั้นขณะที่ร่างลอยเคว้งคว้างมาท่ามกลางมฤตยูเขาก็หกตัวกลับคว้าประตูบันไดซึ่งเปิดอ้าออกไว้ได้อย่างหวุดหวิดไว้ตัวเข้าไปในรถได้อีกครั้งแต่ความแรงทำให้กระเด็นเข้าไปนอนกลิ้งอยู่บนพื้นของรถนอนเอกซึ่งติดกับรถตู้ โลหิตของนักสืบลับชุ่มโชกส้นรองเท้าของจอมโจรมีอภินิหารอยู่ไม่น้อยเกือบจะจบชีวิตของเขาอย่างง่ายดายที่สุดหากว่าคว้าประตูบันไดไว้ไม่ทัน เขานอนฟุบอยู่กับที่ครู่ใหญ่สายตาจ้องฝ่าความมืดออกไปยังข้อต่อรถแล้วค่อยคลานเข้าไปอย่างระมัดระวังร่างของใครคนหนึ่งลอยลงมาจากหลังคาตรงไปหมายจะแกะข้อสับออกวุฒดึงปืนพกออกมาโดยเร็วยิงสกัดไว้อย่างแม่นยำร่างนั้นผงะไปติดอยู่กับลูกกรงเหล็กในทันทีที่เสียงปืนระเบิดเขาปราดออกไปพอพ้นชายคาก็ถูกใครคนหนึ่งทิ้งตัวลงบนร่างของเขาโดยกำลังแรงทั้งสองกระเด็นกลิ้งไปคนละทางและก่อนที่เขาจะตั้งตัวติดนั่นเองเจ้าหน้าที่ตำรวจและเหล่าร้าย 3-4 คนก็ถลันติดตามกันออกมาจึงเกิดปะทะและยิงกันอย่างเผาขนขึ้นด้วยปืนสั้น เหล่าร้ายพยายามปลดข้อสับรถตู้ออกแต่ตำรวจพยายามขัดขวางเพียงครู่เดียวความพยายามของเหล่าร้ายก็เป็นผลข้อสับตู้รถถูกปลดออกขณะเมื่อตำรวจ2คนถูกยิงล้มคว่ำวายร้าย 2-3 คนวิ่งเหยียบไปบนหลังของเขากระโจนเกาะรถตู้ที่ถูกปลดออกและกำลังวิ่งกลับลงไปตามรางอันสูงชันนั้นโดยเร็ววุฒกระโดดลุกวิ่งเต็มฝีเท้าเพ่นเกาะรถตู้ไว้ได้อย่างจวนแจปล่อยให้รถด่วนมรณะรากฉุดไปเบื้องหน้าโดยไม่นำพาต่อรถตู้ที่ถูกตัดออกจากขบวนและกำลังวิ่งถอยหลังลงมาตามรางอย่างน่าเกรงอันตราย แม้ว่าจะได้ถูกตัดออกจากขบวนอันยาวเหยียดแล้วเสียงปืนก็ยังไม่สิ้นสุดลงการปล้นซ้อนและการต่อสู้คงดำเนินไปอย่างถึงเลือดพวกเล็บเหล็กและแสงเทียนหลบถุงแร่พิฆาตกันด้วยปืนอย่างไม่ลดละ ขณะเดียวกันกับรถตู้กำลังวิ่งถอยหลังไปตามรางไม่มีตำรวจคนใดติดตามมากับรถตู้ที่ถูกตัดออกจากขบวนนี้เลยนอกจากนักสืบลับประจำกองปราบเท่านั้น วุฒิพยายามปีนขึ้นไปบนหลังคารถตู้ซึ่งกำลังนัวเนียอยู่ในการต่อสู้ด้วยหมัดลุ่นๆชุลมุนไปหมดผลัดกันลอยละลิ้วลงจากหลังคาอยู่ตลอดเวลาเขาวิ่งสวนมาโดยเร็วปืนในมือระเบิดขึ้นสองนัดเหล่าร้ายสองคนล้มหวบลงที่เหลือหยุดชะงักชูมือขึ้นเหนือศีรษะบอกการจำนนโดยสิ้นเชิงทั้งหมดนับจำนวนได้ไม่ต่ำกว่า5คน ขณะนั้นรถตู้วิ่งต่ำลงมาทุกขณะไฟฉายลำหนึ่งสาดกระบวนรถสว่างจ้ามาจากเบื้องล่างความเร็วของรถทำให้เห็นดวงไฟนั้นใหญ่ขึ้นอย่างรวดเร็ววุฒลืมตาโพลงขณะที่มองเห็นสูงท่อนมหึมาทอดขวางทางรถอยู่เขาตัดสินใจเด็ดขาดหันมาทางคนร้ายทั้งหมดพูดโดยเร็วทุกคนกระโดด ขาดคำของเขาร่างของบรรดาวายร้ายแห่งนครก็ลอยลงจากหลังคารถจนหมดสิ้นไม่มีใครรับรองชีวิตของพวกนั้นได้ว่าจะเป็นหรือตายในการที่เสี่ยงกระโดดลงไปเช่นนั้นแต่ถ้าไม่เสี่ยงเป็นอันเชื่อได้แน่ว่าจะต้องแหลกยับไปทั้งร่างหากรถตู้ชนกับสูงต้นนั้นเมื่อไหร่ วุฒทิ้งปืนอีกเส้นเดียวรถจะถึงท่อนสูงซึ่งขวางอยู่ขณะที่ผ่านพ้นชะง่อนหินตอนหนึ่งมาได้เขาพุ่งตัวไปในอากาศแล้วหกกลับลอยละลิ้วลงมานอนกลิ้งอยู่กับกองหญ้าหนาทึบพร้อมกับรถตู้มรณะก็ประสานกับท่อนสูงซึ่งวางดักไว้อย่างจังปรากฏเสียงดังสนั่นถึงแก่การวินาศย่อยยับอย่างไม่มีชิ้นดีกระเด็นตกจากรางลงมาก่ายกันอยู่ริมทางบุบสลายย่นไปหมดทั้งขบวนไม่ต้องสงสัยว่าทุกชีวิตที่อยู่ภายในนั้นจะไม่พลอยดับไปด้วย ไฟฉายหลายดวงสาดจับร่างของนักสืบลับเขาถูกพยุงขึ้นพร้อมกับปากกระบอกปืนของตำรวจในเครื่องแบบจ่อแนบรอบด้านกปส 2-1 ผมวุฒิกฤษณวิภาค ผู้กองนิดหรือครับเขากล่าวรหัสลับขึ้นปืนของเจ้าหน้าที่ลดลงทันทีนายร้อยตำรวจเอกตรงเข้ามาจับมือนักสืบลับแน่น คุณวุฒิหรือครับนี่โอ้โหโชคดีแท้ๆผมไม่ทราบเลยว่าคุณจะติดมากับรถตู้ที่มาตัดออกจากขบวนเพราะดีที่คุณไม่เป็นอันตรายอะไรมากนัก ขอบคุณครับที่ให้ความร่วมมือและประสานงานเรียบร้อยดีผมเป็นห่วงรถขบวนนั้นเหลือเกินเราพลาดนิดเดียวจึงเกิดการต่อสู้รุนแรงขึ้นวางใจเถอะครับสถานีข้างหน้าที่จะถึงเนี่ยผมสั่งกักไว้แล้วเขาสั่งเปลี่ยนรางไม่ให้วิ่งตะบึงต่อไปได้หรอกคุณเรียบร้อยดีเหรอไม่เป็นอะไรหรอกครับโปรดอย่าเป็นห่วงรถตู้คันที่สองโปรดควบคุมไว้ด้วยทองคำจำนวนหนึ่งถูกหมกซ่อนมาในนั้นทำไมผมจึงจะตามด่วนขบวนนั้นทันล่ะโอ้ได้สิครับเรามีรถยนต์ตระเตรียมอยู่พร้อมแล้วคุณจรูญนายตำรวจหันไปบัญชาผู้ช่วยโปรดควบคุมคนร้ายที่มีชีวิตอยู่แล้วก็ซากของรถตู้เหล่านี้ด้วยคุณชิดมากับผมเราจะตามด่วนขบวนนั้นไปพร้อมกับคุณวุฒิ อย่างดีก็ไปจอดคอยเราอยู่ที่สถานีข้างหน้าเท่านั้น ภายในคืนเดียวกันวิทยุของหน่วยปราบปรามที่หาดใหญ่ได้รายงานให้กองบัญชาการใหญ่กรุงเทพทราบถึงเหตุร้ายแรงซึ่งได้อุบัติขึ้นกับรถด่วนสายธนบุรีสุไหงโกลกโดยละเอียด แถลงต้นเหตุที่ทำให้แผนจับกุมไม่อาจจะเป็นไปได้โดยสงบและเกิดยิงต่อสู้กันขึ้นระหว่างเหล่าร้ายหลายคณะกับเจ้าหน้าที่เป็นผลให้เกิดความเสียหายยับเยินตลอดทั้งขบวนรถ การรายงานโต้ตอบทางวิทยุดำเนินไปเกือบตลอดรุ่ง ต่อเมื่อ1 นาฬิกาของวันใหม่กองบัญชาการใหญ่จึงได้รับรายงานอันเป็นชิ้นสำเร็จงดงามของผลงานแห่งกองปราบพิเศษถึงแม้ว่าความสำเร็จนั้นจะไม่ได้วางรากฐานอยู่บนความเรียบร้อยก็ตาม ขบวนรถเสียหายยับเยินอันเนื่องมาจากผลของการต่อสู้ซึ่งไม่อาจจะระงับไว้ได้ทันเพราะความจำเป็นอันสุดวิสัยเงินของคลัง3จังหวัดภาคใต้อยู่ในสภาพเรียบร้อยทุกประการค้นได้ทองคำของกลางหมกซ่อนมาในรถตู้3หีบตีราคาเป็นเงินไทยไม่ต่ำกว่า6 ล้านบาท แม็กแลนเชงเสียชีวิตในระหว่างเกิดเหตุดิเรกโลตะกรณะหรือชดหัวหน้าคนร้ายคณะแสงเทียนถูกยิงตายคาที่อยู่ในรถรักษาเงินคลังส่วนนางรักเร่พัญญาผู้ร่วมงานครั้งนี้ถูกยิงอาการสาหัสให้การสารภาพโดยสิ้นเชิง คนร้ายคณะแสงเทียนทั้งหมดประมาณ20คนถูกยิงตายหมดส่วนคนร้ายคณะเล็บเหล็กจับเป็นได้6คนให้การสารภาพโดยตลอดนอกนั้นตายหมดไม่มีประมุขร่วมอยู่ด้วยในการปฏิบัติงานครั้งนี้ทรัพย์สินทุกชิ้นของผู้โดยสารและทางการรถไฟอยู่ครบถ้วน คนร้ายที่ปฏิบัติงานคราวนี้ไม่มีใครหลุดรอดไปได้นอกจากเห่าดง ที่กองบัญชาการใหญ่บัญชีรายชื่ออาชญากรชั้นอุกฤษของประเทศถูกขีดไว้ด้วยเส้นแดงอันหนาทึบภายใต้นามวายร้ายคณะแสงเทียนด้วยความรู้สึกอันปลอดโปร่งขึ้นบ้างเล็กน้อยพร้อมกับเสียงพึมพำของคุณพระพิชิตทรชนผู้บัญชาการกองปราบกล่าวกับตนเอง หมดไปลายหนึ่งละไอ้วายร้ายกวนเมืองยังเหลืออีกสองไอ้เล็บเหล็กและก็เห่าดงมือของกฎหมายกำลังควานคอหอยเจ้าอยู่ทุกขณะ